I like it Gucci เป็นกำลังใจให้ Easy Boy เพียงแค่กดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์และกด Subscribe เอาให้ถึง เก้าแสน sub ไปเลย และคลิปนี้ผมขอ สองพัน ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้ Easy Boy มีเสื้อขายแล้วนะครับ เพียงตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาท สามารถสั่งซื้อได้ในแฟนเพจหรือลิงก์ใต้คลิปนี้ อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ เฮ้ย เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Easy Boy แล้ววันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่ม iPhone หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้ววันนี้นะครับผมได้สั่งกล่องสุ่ม iPhone มันเรียกว่า iPhone หรือ iPhone วะผมจะเรียกว่า iPhone ก็แล้วกันนะกล่องสุ่ม iPhone ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนกล่องมันก็รู้สึกว่ามันจะยับเยิน นิดนึงอะนะซึ่งวันนี้เราจะมาแกะพร้อมกันนะครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยครับ เอาล่ะอันดับแรกเราก็ต้องแกะเทปพวกนี้ออกก่อน เอาละครับเราแกะออกมาแล้วนะครับผมนี่ก็คือของทั้งหมดในกล่องนะครับผมมาเรามาดูกันเลยครับอันดับแรกเป็นลำโพงครับทุกคนดูเป็นลำโพงแบบนี้นะครับอือฮึเป็นลำโพงเอ่อ working speaker เอ แอล ทู อะไรนี่ของจีนชิงเฉียงชางชีแน่นอนฮะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันข้างในนะครับว่ามันจะเป็นยังไงโอ้น่าเป็นสีอะไรเนี่ยโอ้น่าจะเป็นสีทองนะเพราะว่ามันเลี่ยมๆอะไรเงี้ยเออว่ะ เฮ้ยเฮ้ยดีเปิดได้ไหม เปิดไม่ติดนะครับผมต้องชาร์จแบตก่อนเนาะอ่านี่มีมีรูชาร์จตรงนี้ด้วยนั่นแหละฮะต้องชาร์จแบตก่อนเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับไหนของชิ้นต่อไปของชิ้นต่อไปนะครับเป็นกระเป๋านะครับผมกระเป๋ากิ๊บเก๋ยูเลกาตาอีวีอืมกระเป๋าอีวีนะครับผมโอ้โหอุ้ยขาดด้วยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยของสมบูรณ์สมบัติยังเลยเป็นกระเป๋านะครับผมเอ่อกระเป๋าคาดเอวนะคาดเอวประมาณนี้นะหรือว่าคาดเอวอ๋อเอวอยู่นี่ฉันไม่มีเอวขอโทษทีก็รู้สึกว่ามันจะสวยอยู่นะทุกคนนี่อืม ยอดเลยเยี่ยม ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าประตูผมเป็นอะไรไอ้หนูดีนะครับมันเอ่อมันกัดแผ่นซับเสียงผมซึ่งแผ่นซับเสียงผมราคาแพงซะด้วยแกตายแน่หนูดีโอเคต่อมาก็เป็นกระเป๋านะครับตาตานี่อีกแล้วตาอีวีเฮ้ยกระเป๋าตาอีวีนะสีชมพูนะก็สีน่าจะแตกต่างกับเจ้านี่นะอันนี้เป็นชมพูธรรมดาอันนี้เป็นชมพูแบบหม่นๆนิดนึงนะน่าจะเป็นกระเป๋า เอ่อ Made in China กระเป๋าสะพายกันน้ำมันกันน้ำได้อยู่หรอวะน่าจะกันน้ำได้นะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวต่อไปมัน เชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อน่าจะเป็นอันนี้นะฮะทุกคนแว่นไซเบอร์พังอะ ทุกคนดูเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะโอ้เฮ้ยมันขยายทุกคนมันขยายใช่แล้วผมว่ามันต้องเป็นที่ขยายโทรศัพท์แน่ๆอ่ะไหนดูซิโอ้จริงด้วยจริงด้วยนี่ไงนี่ไง อู้ อู้เบยเจ๋งฮะเจ๋งเจ๋งเจ๋งแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะพังแล้วนะโอเคของชิ้นต่อไป อ๋อเป็นเกิบนะฮะหรือว่ารองเท้านะฮะทุกคน รองเท้าเอ่อเนี่ยเป็นรองเท้าประมาณนี้นะรองเท้าอีวีอีกแล้วรองเท้ากีฬานะครับไซส์สามสิบแปดนะครับทุกคนอืมต่อไปเป็นโอ้อะไรเนี่ยอ๋อเป็นไฟไลฟ์สดนะทุกคนเออว่ะไฟไลฟ์สดว่ะดีจังลองเสียบปลั๊กดูดิมันเสียบได้ไหมไฟไลฟ์สดเหรออ๋อตรงนี้เป็น ยู เอส บี ฮะต้องเสียบเดี๋ยวผมเสียบดูโอเคทุกคนเราเสียบปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดิเพราะว่าเปิดไฟตรงนี้ใช่ไหมโอ้เฮ้ยทุกคนโอ้โอ้ อู้น่าน่าชัดเกินเฮ้ยโอ้โหได้ไฟแล้วได้ไฟแล้วหลังจากที่อยู่มืดๆมานานเฮ้ยดีจังเออนี่ไฟประมาณนี้อะ อ่ะเราก็ตั้งไว้นี่เฮ้ยหน้าหน้ากลายเป็นเอเลี่ยนไปแล้วเฮ้ยโอ้โหดีจังแค่จัดไฟแค่นี้ก็รู้สึกแบบพรีเมียมสุดๆไปเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยชิ้นต่อไปนะทุกคนเป็นโอ้โหกล่องใหญ่กล่องใหญ่กล่องใหญ่อะไรเนี่ย High Power เช่นน่าจะเป็นเตาแก๊สนะแกะดูข้างในนี่จะมีหัวแก๊สนะครับอ่าเป็นแบบนี้แล้วก็มีแก๊สอ๋อประกอบใส่นี้ก็จะรู้สึกเหมือนเตาแก๊สมากขึ้นนะครับรู้สึกมันง่อยมากอ่ะนี่ฮะเป็นเตาแก๊สประมาณนี้นะทุกคนอ่าฮะโอเคของชิ้นต่อไปนะเป็นหูฟังครับหูฟังเอ่อ headphone อะไรสักอย่างนะครับหูฟังบลูทูธนะครับผมก็ ว้าว โอเคอันนี้เป็นเอ่อใจเอ๋สวัสดีอันนี้เป็นกล่องเปล่านะทุกคนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ดึงออกก่อนเมื่อกี้อ๋อเป็นขาตั้งมาไฟตัวนี้เอ้ยดีจังอ่ะเฮ้ยดีว่ะเฮ้ยดีสุดยอดเลยเยี่ยมโอเคนี่ก็เป็นกระเป๋าเหมือนเดิมทุกคนกระเป๋านะน่าจะเป็นกระเป๋าตาอีวีเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะทิ้งไป เอาล่ะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าอีกแล้วครับกระเป๋าอีวีอีกแล้วอะไรอีวีอีวีตั้งเยอะมากกระเป๋าอีวีเยอะมากทุกคนดูดิ โอเคทิ้งไป จะหมดแล้วจะหมดแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยอ่าเป็นที่โกนหนวดนะทุกคนอ่ะฮะโกนหนวดนี่ไงโอ้โกนหนวดโกนได้ไหมโกนหนวดฮะนี่ประมาณนี้โอ้ว้าว มันจะโกนได้ไหมเนี่ยทำไมกลัวจังมันโกนได้ไหมเนี่ยลองดูได้ไหม ไม่กล้าลองกับกล่องก่อนแล้วกัน คนบ้าเลยเอาที่โกนหนวดมาตัดกล่องตัดได้ไหมไม่ได้ฮะน่าจะตัดได้แค่เส้นผมนะครับอันไหนที่บอกบางเนาะ โอเคก็เก็บไว้นะครับผมก็น่าจะได้ใช้นะ โอเคของชิ้นต่อไปคืออะไร อ๋อเป็นเป็นกระเป๋าตังค์นะครับผมกระเป๋าตังตารูปดอกนะครับดอกไม้นะครับผมสวยอยู่นะ นี่ไงเออนี่เป็นประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยเป็นประมาณนี้นะแล้วก็รูปทรงก็จะประมาณนี้นะอ่าไฟ แอล อี ดี ครับผมโอ้โห หนึ่งพันห้าร้อย บาทมันเยอะจังอะไฟ แอล อี ดี ครับอ่าฮะไฟแบบว่าเอาไว้ติดตามเอ่อนี่ฮะติดตามห้องตามห้องนะครับทุกคนอ่า ทำไมไฟมันดูกระโหลกจังวะอะไรเนี่ยไฟมันดูกระโหลกกระโปกมากนี่นะทุกคนก็จะเป็นไฟประมาณนี้นะครับอ่าไฟ แอล อี ดี นี่เป็นไงโอ้โห ลองปิดไฟดูนะทุกคนนี่นะทุกคนโอ้โหเอเลี่ยนมันคือเอเลี่ยนนี่ก็จะเป็นไฟประมาณนี้นะครับสามารถติดตามห้องได้นะสามารถเปลี่ยนสีได้ไหมฟ้าอู้สีฟ้าก็ได้ทุกคนสีเขียวเฮ้ยสีเขียวก็ได้สีเขียวได้โอเคทุกคนก็ไฟก็สวยดีนะมาเรามาต่อกันเลย ผมเห็นกล่องอะไรขาวๆข้างในด้วยทุกคนใครแอบแกะของกูวะอ๋อน่าจะเป็นเอ่อไอตัวขยายเมื่อกี้นะฮะทิ้งไป โอเค อ๋ออันนี้อะไรเนี่ยอู้มันมีมันมีวิบวับวิบวับด้วยทุกคนดูดิ อะไรเนี่ยน่าจะเป็นที่ห้อยกีตาร์นะครับผมจากที่ผมดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นรูปทรงประมาณนี้เราเอากีตาร์มาห้อยนะครับเอาตรงนี้ไปติดกับน็อตแถวกำแพงนะครับอ่ะฮะก็ดีนะฮะเรามาดูกล่องสุดท้ายที่อยู่ในนี้ดีกว่าทุกคนมา เฮ้ย เฮ้ย iPad Air ทุกคนดูดิ iPad Air เฮ้ยราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยน่าจะเป็นมือสองนะครับเพราะว่ากล่องมันโดนซีลมาแล้วนะเฮ้ยอู้ อู้ทุกคนดูดิสิยังไม่แกะเลยดูโอ้โหออกออกโอ้ โห ดูดิทุกคนอือหือของใหม่ ของใหม่ของใหม่ของใหม่ ว้าวโอ้ my god โอ้ my god โอ้โห นี่ฮะโอ้โหอะไรเนี่ยไหนลองเปิดดูสิ ผมล้อเล่นนะครับไม่ใช่กล่องสุ่ม iPhone จริงๆนะครับทุกคนผมแค่หยอกเล่นนะนะแค่อยากจะเอาของมาแจกน้องๆเฉยๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ของนะครับผมแบบพวกกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะครับผมจะโพสต์ไว้ในแฟนเพจนะครับผมโพสต์เป็นโพสต์เป็นโพสต์เลยนะให้ทุกคนนั้นสามารถถ่ายวิดีโอตัวเองลงช่อง YouTube ตัวเองบอกว่าอยากได้สิ่งของสิ่งนั้นจะเอาไปทำอะไรโพสต์เป็นวิดีโอไว้ใครเป็นผู้โชคดีผมจะไปคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นและส่งที่อยู่มานะครับทุกคนของก็มีเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่ไม่ไม่ไม่มี iPad Air นะขอโทษทีก็จะมีไฟไลฟ์สดก็จะมีเอ่อพวกเอ่อกระโปรงกระเป๋าแบบนี้นะครับผมก็แจกเหมือนกันนะครับกระเป๋า อี วง อี วี อะไรประมาณนี้ที่ผมรีวิวไปนะครับผมก็จะมีของมากมายนะอย่างเช่นหูฟงหูฟังอะไรอย่างนี้นะครับผมใครอยากได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ในแฟนเพจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับลิงก์แฟนเพจกดไลค์กดติดตามจบแล้วครับสำหรับการรีวิวกล่อง iPhone มันไม่ใช่นะครับผมมันไม่ใช่นะก็ขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันนะครับที่หลอกล่อเข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะพลาดคลิปใหม่นะครับแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย